ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 453 ราชันเจินเยียนอ๋อง สะพานเชื่อมนภายาวเหยียดต่อเนื่องจนสุดปลายขอบฟ้า ทะลุผ่านเมฆเมฆาสีขาว มีท้องทะเลไพศาลอยู่เบื้องหน้า พริบตาที่หลัวเฟิงเหยียบขึ้นไปบนสะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้า ในหัวก็ได้ยินเสียงของปปถา หลัวเฟิง มีเมลส่งมาฉบับหนึ่ง จากบริษัทจักรวาลจำลอง เขียนไว้ว่ายังไง หลัวเฟิงรีบถาม เรื่องหลักเกณฑ์รางวัล การให้คะแนน ปปถาบอก คะแนนหรือ หลัวเฟิงยืนอยู่บนสะพานเชื่อมนภา อดใจไม่ได้ บริษัทจักรวาลจำลองมีขุมทรัพย์ที่ล้ำค่ามากมาย อย่างอาวุธจิตตานุภาพขั้นห้าเป็นต้น ต้องแลกด้วยคะแนนราว10คะแนน ผลชีวินก็แลกได้เต็มที่ ความร่ำรวยของทรัพยากรทำเอาตาค้าง แต่จำเป็นต้องแลกด้วยคะแนน ต่อให้มีสินทรัพย์มากมายก็ตาม แต่แกนกลางของบริษัทจักรวาลจำลอง จะยอมรับแค่การเอาคะแนนมาแลกเท่านั้น สะสมคะแนนแลกสิ่งของ มีเงื่อนไขได้หลากหลาย การอยู่ในนครอลหม่าน มีวิธีหนึ่งที่จะได้คะแนน นั่นก็คือการฝ่าสะพานเชื่อมนภา ปปถาบอก สะพานเชื่อมนภา9ชั้นฟ้ามีทั้งหมด 27 ชั้น ฝ่าชั้นที่1ได้ มีรางวัล100คะแนน ฝ่าชั้นที่2ได้ มีรางวัล200คะแนน ฝ่าชั้นที่3ได้ มีรางวัลอีก400คะแนน แต่ละชั้นจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเท่าตัว ได้แก่ 800 คะแนน 1,600 คะแนน 3,200 คะแนน หลัวเฟิงคำนวณตาม ถ้าฝ่าไปได้10กว่าชั้น 20 กว่าชั้น คะแนนก็จะสูงจนมหาศาล แต่ว่าฝ่าไปถึง 21 ชั้น ก็มีคุณสมบัติเป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาล ย่อมเห็นได้ว่าคะแนนได้มายากมาก หลัวเฟิง ในเมลยังบอกว่า พวกเธอเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในนครอลหม่าน สำหรับอัจฉริยะวัยเยาว์นั้น บริษัทจักรวาลจำลองจะมีรางวัลอัดฉีดเป็นพิเศษ ขอแค่ฝ่าข้ามสะพานเชื่อมนภา ในนครอลหม่านได้ภายใน 30 ปี คะแนนจะให้เป็น10 เท่าของที่กำหนด นั่นแปลว่าภายใน 30 ปีนี้ ถ้าฝ่าขั้นที่1ได้ คะแนนที่ได้คือ 1,000 คะแนน ฝ่าชั้นที่2ได้ คะแนนที่ได้คือ 2,000 คะแนน ทวีคูณแบบตามลำดับ การอัดฉีด 10 เท่าแบบนี้ มีให้สำหรับคนที่เข้ามาในนครอลหม่านเป็นครั้งแรก ในอนาคตถ้าเข้ามาอีกครั้งก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้แล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า จากคะแนนที่ได้ชั้นละ 100 คะแนน 200 คะแนน ตอนนี้มีโอกาสได้ 1,000 คะแนน 2,000 คะแนน นี่คือรางวัลอัดฉีดเป็นพิเศษสำหรับคนรุ่นใหม่ แต่เป็นเพราะว่าอายุยังน้อย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อย่างรู้หลักวิถีพลังงานต้นตออย่างลึกซึ้งนัก เป็นแค่ระดับแรกเริ่ม ก็เหมือนอย่างที่ปาเฟินได้บอกไว้เมื่อสักครู่ อัจฉริยะ 1,000 คนในชุดนี้ ได้ผ่านการทดสอบเกือบ100 คนแล้ว นอกจากปอหลันคนเดียวแล้ว ยังไม่มีใครได้ผ่านชั้นที่1ได้เลย อยากจะได้คะแนนหรือ ยาก ลุยเลย หลัวเฟิงมองไปยังสะพานเชื่อมนภาที่ยืดยาวจนเลยชั้นเมฆ หรี่ตาลงก่อนจะกลายเป็นลำแสงพุ่งโฉบออกไป นครอลหม่าน หลัวเฟิงกับพวกทั้ง12คน เรียกว่าได้ลองฝ่าด่านค่อนข้างช้า อัจฉริยะคนอื่นๆอย่างปอหลัน กาลอย อ้ายเสิน ได้ลองฝ่าด่านไปนานแล้ว และทำให้พวกเขาเข้าใจนครอลหม่านเพิ่มขึ้นมาก ถ้าต้องการจะเป็นประชากรถาวรของนครอลหม่าน น่าจะมีได้หลายวิธี แต่วิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือ การผ่าสะพานเชื่อมนภาได้ 18 ชั้น และผู้ที่ผ่านสะพานเชื่อมนภา 18 ชั้น ได้เป็นที่ยอมรับว่าเป็นผู้ไร้เทียมทานในหมู่อมตะชน พวกเขายังมีคุณสมบัติที่จะเปิดสำนักของตัวเอง ในนครอลหม่านอีกต่างหาก เจียงหม่อพูดด้วยอารมณ์พุ่งพล่าน ใน 52 ค่ายกระแสหลักนี้ มีสำนักย่อยตั้งขึ้นมามากมาย เชียนสุยพยักหน้าเล็กน้อย ได้ตั้งสำนักของตัวเอง นับว่ายอดเยี่ยม เจียงม่อว่าต่างก็มีผลงานอันสูงส่งในค่ายกระแสต่างๆ แต่นักรบที่อยากจะเข้าไปศึกษาในสำนักเหล่านั้น อย่างน้อยต้องผ่านไปได้3ชั้น นครอลหม่านห้ามการฆ่าฟันกัน มันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกฝนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในจักรวาล ที่แห่งนี้มี 52 ค่ายกระแสหลัก แต่ละค่ายมีนักรบที่ก่อตั้งสำนักของตนเอง และเจ้าสำนักได้รับการยอมรับจากตำหนักเจ้านคร ให้มีสิทธิ์ก่อตั้งสำนักของตนเอง อย่างน้อยต้องผ่านได้ 18 ชั้น หน้าที่ของเจ้าสำนักหลักๆคือ สอนตำรา ส่วนลูกศิษย์ในสำนักก็ไปฟังคำสอน ผู้ที่มีสิทธิ์ไปฟังคำสอนได้ จะต้องผ่าน3ชั้นแรกของสะพานเชื่อมนภาก่อน ถ้าเป็นแค่นั้นยังทำไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์ ป้ายนครอลหม่าน52ป้าย มีความล้ำลึกไม่เหมือนกัน เจียงม่อว่าสะพานเชื่อมนภา52สาย บางสายมีแค่21ชั้น บางสายมี24ชั้น บางสายมี27ชั้น สูงสุดคือ32ชั้น ในป้ายนครอลหม่าน52ป้ายนี้ ป้ายสะพานเชื่อมนภาของป้ายนครอลหม่านขวานยักษ์มี32ชั้น จำนวนชั้นของสะพานเชื่อมนภาสะท้อนความลึกซึ้งของป้ายอลหม่านในระดับหนึ่ง แต่ไม่ว่าสะพานเชื่อมนภาไหนก็ตาม แค่ผ่านได้21ชั้น ก็เป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลได้ ไม่ใช่ว่ายิ่งลึกล้ำจะต้องยิ่งดี เชียนสุยส่ายหน้า การก่อเกิดจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลสักคน มันยากเย็นขนาดไหน ป้ายนครอลหม่าน52ป้ายนี้ ถึงแม้ว่าจะลึกล้ำต่างกัน แต่ในเหล่ายอดนักรบนับล้านล้านคน ก็ยากที่จะมีสักคนที่ฝ่าไปได้21ชั้น ถ้าแม้แต่21ชั้นยังฝ่าไม่ได้ ชั้นหลังๆของป้ายนครอลหม่านขวานยักษ์จะมีความหมายอะไร ใช่ เจียงม่อพยักหน้า ในป้ายอลหม่าน52ป้ายนั้น ป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้านับเป็นป้ายอลหม่านที่มีความลึกล้ำพอสมควร จัดได้ว่าอยู่ใน5อันดับต้น แน่นอน ก่อนจะได้เป็นจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลนั้น จะมาถกกันว่าป้ายอลหม่านป้ายไหนที่มีความลึกล้ำกัน มันไม่มีความหมายเลย อย่างเช่นป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้า ที่มีการจารึก9แผ่นภาพ โดยเฉพาะ3แผ่นภาพหลังนั้น หลัวเฟิงยังจับความรู้สึกอะไรไม่ได้เลย มันลึกล้ำพิสดารเกินไป ไม่อาจยังรู้ถึงกลิ่นอายของหลักวิถีพลังงานต้นตอแม้นิดเดียว นครอลหม่าน หอสูง9ชั้นหลังหนึ่ง อาคารส่วนใหญ่ในนครอลหม่าน มักจะเป็นอาคารที่อยู่อาศัยหน้าตาเหมือนกันหมด แต่อาคารมีความพิเศษนั้น มันหมายถึงฐานะที่พิเศษด้วย ชั้นที่7ของหอสูง9ชั้น สตรีในชุดเสื้อคลุมผ้าโปร่งสีดำกำลังนั่งอยู่บนพื้น ร่างส่วนล่างของนางเป็นงูขนาดยักษ์ หางงูหดอยู่ที่พื้น ใบหน้าของนางดูเลื่อนลอย เห็นได้ไม่ชัด เพียงแต่ส่วนตากระจ่างราวกับดวงดาว ทั้งยังแผ่พราวราวกับหมู่ดาว แฝงเสน่ห์ชวนลุ่มหลง มาแล้วสินะ สำเนียงแหบดังมาจากสตรีครึ่งงูนางนี้ ฮ่าฮ่าฮ่ามนุษย์วานอนร่างกำยำ มีขนสีทองทั่วร่าง สวมชุดเกราะสีทอง จู่ๆปรากฏขึ้นภายในหอ วู่นี เธอเองก็เป็นเจ้าสำนักผู้ก่อตั้งสำนักในค่ายกระแสเก้าชั้นฟ้าของเรา ไม่ว่ายังไง เธอก็ควรจะเปิดประตูสำนักสอนวิชาคอยชี้แนะชนรุ่นหลังบ้าง สตรีร่างงูกล่าวว่า ราชันเจินเยียนอ๋อง ตอนนี้บรรดาเจ้าสำนักผู้เปิดสำนักในค่ายกระแสเก้าชั้นฟ้า ก็มีเธอแข็งแกร่งที่สุด เมื่อมีเธอสอนวิชา ฉันก็ไม่จำเป็นต้องสอนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ชายมนุษย์วานรร่างกำยำหัวเราะ เธอต่างฝึกฝนกันเป็นหมื่นล้านปีแล้ว ก้มหน้าฝึกวิชา มันไม่ค่อยเกิดประโยชน์แล้ว การสำนึกรู้โดยบังเอิญต่างหากถึงจะให้ผลมากกว่า ฉันว่าเธอไม่ควรเอาแต่หมกตัวอยู่ที่หอเก้าชั้นฟ้านี้อีกแล้ว ตอนที่ก่อสร้างหอเก้าชั้นฟ้า ราชันหมอกดำที่เคยบอกว่าจะต้องรู้แผ่นภาพทั้งเก้าให้กระจ่างให้ได้ เพื่อขึ้นสู่ชั้นบนสุดของหอเก้าชั้นฟ้า ทำไมถึงกลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไปซะแล้ว อมตะชนฐานะมีสูงมีต่ำ อมตะชนทั่วไปมีโอกาสได้เป็นขุนพล บัญชาหนึ่งหน่วยทัพ ส่วนที่เก่งกว่านั้นอาจจะได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเป็นราชัน อย่างราชันเจินเยียนอ๋อง หรือราชันหมอกดำ ต่างก็เป็นระดับสุดยอดในหมู่อมตะชน เป็นพวกที่เปิดสำนักของตนเอง สั่งสอนวิชาให้ชนรุ่นหลัง หอเก้าชั้นฟ้าเป็นที่ที่มีชื่อเสียงในนครโอลมาน เมื่อครั้งที่ราชันหมอกดำ ก่อตั้งหอเก้าชั้นฟ้าได้กล่าวไว้ว่า ศึกษาภาพสลักภาพไหนก็ให้อยู่ชั้นนั้น แสดงว่าเวลานี้นางได้เริ่มศึกษาภาพสลักภาพที่7ของป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าแล้ว จึงมาเฝ้าอยู่ในชั้นที่7ของหอเก้าชั้นฟ้า ไปกันเถอะ อัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทจักรวาลจำลอง มี 12 คนที่เลือกป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า ไปดูกันว่ามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีหรือไม่ ไม่ว่าอย่างไงฉันก็เป็นราชันเจินเยียนอ๋อง แห่งบริษัทจักรวาลจำลอง มนุษย์วานรร่างกำยำหัวเราะ เธอสังกัดบริษัทจักรวาลจำลอง ฉันสังกัดลานประลองยุทธขวานยักษ์ ทำไมฉันต้องไปกับเธอด้วย หญิงที่มีร่างงูกล่าวอย่างราบเรียบ ไม่ยอมเห็นแก่หน้าฉันจริงๆหรือ มนุษย์วานรถลึงตาใส่ ทั้งสองมาจากต่างสังกัดต่างขุมอำนาจ แต่ก็คบหากันมาอย่างเนิ่นนาน ต่างเปิดสำนักของตนเองในนครอลหม่าน เคยแลกเปลี่ยนจิตสำนึกเกี่ยวกับป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า เคยนำหลักการที่เรียนรู้มาถกเถียงโต้แย้งต่อเนื่องกันมา 18 ยุค จนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วนครอลหม่าน การถกเถียงโต้แย้งครั้งนั้นทำให้พวกเขาทั้งคู่สามารถผ่านไปได้อีกหนึ่งชั้น ก็ไปสิ สตรีหางงูขยิบตาให้กับมนุษย์วานร ฮ่าฮ่าฮ่า มนุษย์วานรหัวเราะ ต้นสะพานเชื่อมนภาจักรวาลจำลอง เหนือฟ้าของเกาะแห่งนี้ปรากฏคนสองคน มนุษย์วานรกับสตรีหางงู อานุภาพจากจิตสำนึกที่คนทั้งสองแผ่ออกไป ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับอวกาศที่เต็มไปด้วยดวงดาว ราชันเจินเยียนอ๋อง ราชันหมอกดำ ปาเฟิน ผู้คุ้มกันสะพานทำความเคารพ พวกเด็กๆของค่ายก้าวชั้นฟ้าทดสอบเสร็จแล้วหรือ มนุษย์วานรมองหน้าผู้เฝ้าสะพาน ปาเฟินตอบด้วยความนอบน้อม รอบนี้มี 12 คนที่เลือกป้ายอลหม่านก้าวชั้นฟ้า มี 11 คนที่ได้ทดสอบไปแล้ว ตอนนี้คือคนสุดท้าย และเป็นคนที่น่าจะมีความหวังมากที่สุด ชื่อว่าหลัวเฟิง คนที่มีความหวังมากสุดหรือ ขนคิ้วสีทองของมนุษย์วานรลุกขึ้น 11 คนก่อนหน้านี้ล้มเหลวทั้งหมด ไม่มีใครผ่านชั้นที่หนึ่งได้ ปาเฟินกล่าว ล้มเหลวไม่สำคัญ มนุษย์วานรยิ้ม บางคนอาจจะล้มเหลวในพริบตา บางคนดิ้นรนอยู่นานเกินกว่าจะล้มเหลว บางคนอาจจะขาดนิดเดียวก็ผ่านได้ ยิ่งหมายถึงความแตกต่างของศักยภาพ เอาคลิปการผ่านสะพานเชื่อมนภาของ 11 คนก่อนหน้านี้ส่งมาให้ฉันดู หลังจากนี้ค่อยส่งของหลัวเฟิงมาให้ดูด้วย ครับ ปาเฟินรีบส่งคลิป 11 คลิปไปให้ ในฐานะผู้คุ้มกันเฝ้าสะพาน ปาเฟินมีหน้าที่ต้องทำหลายอย่าง อย่างเรื่องของการถ่ายคลิปการผ่าสะพานเชื่อมนภา เขาย่อมต้องเตรียมไว้อยู่ก่อนแล้ว ขวับขวับ 11 จอภาพปรากฏอยู่เบื้องหน้าของราชันเจินเยียนอ๋อง มนุษย์วานร เขาเปิดฉายและดูทีเดียวพร้อมกันทั้ง 11 จอ โอ้โห เจินเยียนอ๋องลูบใต้คางตัวเอง บีบเคราสีทองของเขาจุปาก ตอนนั้นเองหลัวเฟิงวิ่งไปถึงสุดปลายทางของชั้นที่หนึ่ง สะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้า จงเลือกคู่ต่อสู้ เลือกระหว่างนักรบ นักจิตตานุภาพสายควบคุม นักจิตตานุภาพสายมายาคนใดคนหนึ่ง เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถือเป็นการผ่านชั้นที่หนึ่งของสะพานเชื่อมนภา ด้านหน้าของหลัวเฟิงเป็นกลุ่มหมอกขนาดใหญ่กลุ่มหนึ่ง มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างใน จากข้อมูลที่หลัวเฟิงได้มา โค่นคู่ต่อสู้แล้ว เมฆหมอกนี้ก็จะสลายไป และจะได้เข้าสู่ชั้นสูงยิ่งขึ้นไปของสะพานเชื่อมนภา ฉันขอเลือกสายควบคุม หลัวเฟิงบอกอย่างหนักแน่น ฟุบ มีกลุ่มของเหลวสีดำบินออกมาจากก้อนเมฆหมอก กลุ่มของเหลวสีดำนี้ประกอบเป็นรูปร่างกายกลางอากาศ กลายเป็นเงาคนลึกลับที่สวมหน้ากากสีดำ คนคนนี้เท้าเหยียบอยู่บนกระสวยเมฆาทมิฬ สะพายอาวุธพองยาว เทพศาสตราล้นหลากสีทองหม่น ดวงตาเย็นชาหลังหน้ากากสีดำจ้องมายังหลัวเฟิง เอ่ยคำพูด การต่อสู้เริ่มได้แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 453 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ